สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เราก็มาหอดงานเราเด้อจ้าวันนี้เราอยู่ที่ อ่า ปากทางแยกกิ่งแก้วสิบสามนะครับเจอกันได้เลยนะคะวันนี้นะครับ มันนี่เวทีเฮามาสาไหนเด้อค่ะพี่น้องก็ขอตรวจขออภัยด้วยนะคะจะอะไรกัน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีครับ มีข้าเจ้าก็จองเก้าอี้ไว้ไว้แทนนี่ของผู้ใดละนี่ คือมาตั้งเก้าอี้ไว้ไว้แท้ เออ แม่บีจะใส่สปีดบ่ สวัสดีค่ะ แม่บีจะใส่สปีดบ่ เจ้าคือใส่สปีดบ่ โอ้ย สวัสดีครับ
เหลือมเหลือม
พระเอกน่ะเด่นนวดเพื่อสุขภาพ
เออพี่นนท์อยู่ในนั้นล่ะพระเอก
มีให้เดียวใช่ไหม
พี่นนท์ไปนวดอยู่ในนั้นล่ะ
แม่น อีหยังนี่ บ่แม่นอันอีหยังนะบุฟเฟ่ต์ถังน่ะนะ ซีฟู้ดถังน่ะจังซี้นะ
เต็ม
แม่นแม่นแม่นบ่ เออนั่นล่ะ
ไม่ได้มาเดินเที่ยวร้านนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาวสวย
อ๋อขอบคุณค่ะ Happy Birthday นะคะ
จ้า จ้า
แบ่งเขาอีกว่า
เย็น
อุ้ยกระโดดกระโดดข้ามไปนี่ก็เป็นอเมซอน เฮ้ยขึ้นหน้าฮากแท้ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์ขึ้นหน้าฮากแท้
โอ้ยตัวเองยังไม่ได้หรอ
ไม่เราไม่เคยได้
อยู่ด้วยกัน ขอบคุณครับ
ติ๊กเกอร์นะคะ วันนี้มีจำกัดใช่ไหมได้แค่วันนี้ใช่ไหม สวัสดีครับ เอาคือบ่คือกัน เอาพอกันประการคือได้บ่คือกันที่นี่อะ
เอาผู้ใด เจ้าโตคือว่าท่านใด
เออ เอา
เพิ่นเอามาให้
นานเห็นไหมล่ะ
จบ
แม่นแม่หน่อยอยู่แต่ว่ากุญแจเราอยู่กับหนูเด้
อ้าว
เอาเขาก็พากันได้สีฟ้าเอาบ่แม่นได้เนี่ย
อ้าว
เขาก็พากันได้สีฟ้าบ่แม่นได้เนี่ย
เอาพ่อกับใช่กับเอา โอเคโอเค
ขาเราแตกวันนี้เรายังไม่ได้เช็คขาเราเลย <laughs> มั่นใจมากใส่ขาสั้นวันนี้
ทาครีมหรือยัง
ทาแล้ว ทาแล้วนะ เออ ทาแล้วแหละ
สวัสดีครับน้องอุ๋งอิ๋ง
แน่
ร้อยเก้าสิบ
โอ้ย
เต็มถังเลย เต็มถังเลย เต็มถังเลยเต็มถังเลยกินอิ่มไปเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับพี่น้อง
เจอกันแน่จังหน่อยเซ็กซี่ เดี๋ยวเราไป
มีหวังแล้ว ได้ ถ่ายถ่ายที่มา แฟนคลับกำลังยัง
สลายม็อบสลายม็อบ
รถมารถมา
ใครจะถ่ายรูปเข้าไปเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พระเอกสุดฮอต
ฝาก ฝากบัตรงานวันที่ สามสิบ ด้วยนะครับ ตอนนี้บัตรมาแล้วนะครับ ทักหาพ่อเอกได้เลยนะครับ บัตรวันที่ สามสิบ งานที่บ้านหนองคูนะจ๊ะ
ไม่เป็น เขาเบื่อหน้ามันอยาก ไหนละอีกคนอ่ะ เออเออเออท้องไม่เป็นไร
บ่เห็นกันโดน ดาราดังกันมาก
ก็สำหรับกลุ่มปิดนะครับหนึ่งวันหนึ่งร้อยบาทนะครับสามวันสองร้อยแปดสิบเจ็ดสิบแปดบาทนะครับมาเหมาห้าเอ้ยหกวันไปเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเลยนะครับ กลุ่มปิด เข้าทักไปเลยนะครับที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ แล้วก็ฝาก เอ่อ หนังนะครับในกลุ่มปิดนะครับหอบฝันนะครับของน้องอิงเลยนะครับถ่ายทำชีวิตน้องอิง จาก ตั้งแต่ต้นก่อนเข้าวงการเลยนะครับจนถึงทุกวันปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
แม่กับลูกกันแท้ เบิ้ม
ฝากติดตามด้วยนะครับเข้าชมชมเอ่อสามารถชมได้ในกลุ่มปิดเท่านั้นนะครับหนังเรื่องหอบฝันนะจ๊ะ วันนี้ก็ เอฟ ซี มาต้อนรับเยอะเหมือนเดิมนะคะ ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
รับประกันคุณภาพทราบให้ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ จบแบบเท่ๆยังออกรันเวย์
ความฮักสองหาโอ้ย เขาโอ้ยมาอย่างตอนนี้ บ่ได้ได้ดินี่บ่ได้ดินี่บ่ได้ดินี่ มาอย่างตอนนี้ มาอย่างตอนนี้ มาอย่างตอนนี้มาอย่างตอนนี้โอ้ยอีนิดหน่อยนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> โอเคค่ะเป็นน้องพอกันคลิปหน้าจะฝากช่อง แองจี้ช่องทนายอิงเพื่อน Official ด้วยนะคะ แล้วก็ บัตรงานวันที่สามสิบมาแล้วนะครับสามารถทักไปที่เพจเอ่อพ่อแม่น้องอิงได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกลุ่มปิดด้วยนะครับหนึ่งวันหนึ่งร้อยบาทสองเอ่อสามวันสองร้อย เจ็ดสิบแปดบาทแล้วก็มาเหมาหกวันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับสวัสดีค่ะ